หกสิบ วินาที รู้ครบจบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik ยางสึกแบบนี้เกิดจากอะไร หนึ่ง สึกเป็นจ้ำๆ ไม่สม่ำเสมอทั่วทั้งยาง เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าล้อของคุณมีภาวะไม่สมดุล ควรถ่วงล้อและสลับยางสมัย สอง สึกแค่ฝั่งเดียว เกิดจากการที่ล้อเสียศูนย์หรือตั้งศูนย์มาได้ไม่ดีทำให้ยางสึกด้านใดด้านหนึ่ง ควรนำรถไปตั้งศูนย์ใหม่ โดยใช้บริการตั้งศูนย์ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อความแม่นยำ สาม สึกเฉพาะตรงกลาง หรือด้านข้าง เกิดจากลมยางที่เกินขนาดหรือน้อยเกินไป ควรเติมลมยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และเช็คดูรอยรั่วของยาง สี่ สึกเป็นบั้งและรถสั่นผิดปกติขณะขับขี่ ควรนำรถไปเช็คโช้คอัพ เพราะการสึกเป็นบั้งนั้นเกิดจากความผิดปกติของโช้คอัพทำให้ยางเด้งขึ้นลงบ่อยๆ และสัมผัสพื้นไม่สม่ำเสมอกัน จึงควรนำรถไปให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบให้ละเอียด การหมั่นสังเกตและดูแลยางอย่างถูกวิธี จะช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ และประหยัดค่าใช้จ่ายจากการเปลี่ยนยางบ่อยๆ อีกด้วย ครบทุกบริการเรื่องยางต้องที่ B-Quik พร้อมดูแลคุณตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม ไม่มีวันหยุด สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งห้าสาม